สวัสดีครับทุกคนชาวาชิเดินเที่ยว จากคราวที่แล้วพามาดูรถ2คันนี้แล้วนะฮะวันนี้เราจะเข้ากันไปในสวนพฤกษชาติด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ ทุกคนครับพอเข้ามาด้านในแล้วผมก็ได้แวะไหว้ ตรงเทวสถานนี้ก่อนนะครับนี่เพื่อเป็นสิริมงคลในการเข้ามาเยี่ยมชมในบริเวณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับข้างในมีเครื่องจักรเครื่องกลที่น่าสนใจ จอดเอาไว้ให้ดูอีกเยอะแยะเลยครับ นี่นะครับจากประตูแล้วก็เดินเข้ามาด้านในนี้นะฮะ ทางด้านขวามือนี้จะมีทางแยก เป็นทางเท้าเดินลงไป ตอนนี้ในสนามเรามองเห็นอุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องกลเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับเหมืองลิกไนท์ของแม่เมาะนะฮะ ทุกคนครับพอเราเดินลงมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้สิฮะเครื่องจักรเครื่องกลที่น่าสนใจเยอะเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยดีกว่า โอ้นั่นมีรถไฟด้วยนะฮะ นี่ครับมาดูกันใกล้ๆเลยฮะ รถจักรคันนี้โอ้โห รถจักรคันนี้นั้น คันไม่ใหญ่นะฮะดูเล็กๆน่ารัก เลยทีเดียว โอ้ รถจักรคันนี้นั้นเป็นรถจักรที่สร้างในออสเตรเลียนะคะโดยบริษัท Malcolm Moore นะครับแล้วก็มา rebuild ใหม่เพื่อที่จะส่งมอบให้กับไทยโดย Tasmanian Railway นะฮะ หัวรถจักรคันนี้นั้นเป็นแบบโมเดล 10-102 นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกำลังเครื่องยนต์กันดีกว่าครับว่าเครื่องยนต์เขาเป็นยังไงพอดีเห็นฟ้าเขาเปิดอยู่นะฮะเราน่าจะ แอบแวบๆชแวบ ดูได้ว่าเป็นเครื่องรุ่นไหนนะฮะ นี่นะครับ ห้องเครื่องเขายังพเยอฝาอยู่นะ เราลองส่องเข้าไปดู เครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์ Gardner 6LW นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 6 สูบ มีซีซีถึง 8,370 ซีซีนะฮะ แต่ให้แรงม้า 102 แรงม้านะครับโอ้เพราะเครื่องรุ่นนี้นี่สร้างมานานมากๆแล้วฮะ เรามาดูการวางล้อนะฮะ การวางล้อเป็นแบบ 040 นะครับก็คือ ไม่มีล้อนำไม่มีล้อตามมีแต่ล้อขับฝั่งละ2รวมเป็น2ฝั่ง4ล้อนะฮะ นี่นะครับ เป็นการส่งกำลังโดยใช้คันชักนะฮะแบบรถจักรไอน้ำเลยครับนี่ ส่งมาเรื่อยๆมาที่ตัวนี้ แล้วก็ต่อไปยังล้อทั้งสองข้างนะครับด้านหน้า แล้วก็มา โยงที่ด้านหลังนะฮะ เรามาดูข้างๆแคบห้องขับกันครับนี่เขามีเขียนแผ่นป้ายบอกว่ามอบให้ประเทศไทย โดยประเทศออสเตรเลียตามแผนโคลัมโบนะฮะ และข้างๆข้างล่างลงมานี้ก็เขียนว่า Tasmanian Railway Rebuild ปี 1960 นะครับนี่ เป็นเพราะว่าเขามีการมาทำใหม่นะครับให้ขนาดรางเป็นขนาด3 ฟุต 3 นิ้วหรือราง 1 เมตรแบบของเรานะฮะ เพราะของออสเตรเลียเขาขนาดรางคงไม่เท่าเราเพราะว่าเริ่มแรกเดิมทีสร้างโดย Malcolm and Moore Malcolm Moore ในปี 1950 ก่อนจะมา rebuild และส่งมอบให้กับไทยตามโครงการโคลัมโบ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่เขาทำขึ้นมาเพื่อพัฒนาประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้ ในสมัยที่เราต้องต่อสู้กับคอมมิวนิสต์นะฮะเป็นการพัฒนาทั้งทางด้าน คนโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟอะไรอย่างนี้แต่สิ่งนี้คันนี้เขามอบให้กับทางการลิกไนท์แห่งประเทศไทยเพื่อนำมาใช้ในกิจการเหมืองลิกไนท์นะฮะ โอ้ ตรงนี้ มีห้องขับอยู่นะฮะ อุปกรณ์ยังพอมองเห็นเขาโครงได้บ้างนะครับนี่ ตอนนี้ผมมาดูขอพ่วงด้านหน้านะฮะโอ้ขอพ่วงด้านหน้านี้เป็นแบบขออัตโนมัติแล้ว เหนือขึ้นมานี้น่าจะเป็นท่อลมเบรก น่าจะเป็นท่อลมแบบสูญญากาศนะฮะ เพราะท่อมันดูใหญ่ๆต่อมาทางนี้ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย Westinghouse Brakes and Signal เป็นเหมือนอุปกรณ์เกี่ยวกับ ทำลมหรือดูดลมสักอย่างนะฮะ โยงออกมาจากในตัวเครื่องด้วยสายพานครับโดยสายพาน3 เส้นเลยทีเดียว มุมนี้มองเห็นเครื่องยนต์ อยู่นะฮะแต่ไม่กล้าสอดมือเข้าไปกลัวตัวพวก แมลงนะครับพวกผึ้งพวกมิมเนี่ยมันจะมีอยู่ใน พวก รถเก่าๆอย่างนี้นะฮะ ต่อจากตัวรถ จักรก็เป็น ตู้ที่ใช้ขนถ่านหินนะครับนี่ เป็นล้อแบบโบกี้นะครับ คือ มีชุดสี่ล้ออยู่ข้างหน้าและชุดสี่ล้ออยู่ข้างหลังอีกชุดหนึ่ง ตรงนี้ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นที่ใช้ดัมถ่านหินลงจากตัวรถนะฮะ เรามาดูตัว แค่ไม่ใช่แค่ตัวโบกี้ล้อ อันนี้เขาบอก Supply by Industrial Steel Limited นะครับNew South Wales ออสเตรเลีย ตัวตู้ขนถ่านนี้ก็มาจากออสเตรเลียเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ยังมีอยู่ด้านนู้น อีกหนึ่งคันนะฮะ ตรงนี้ก็มีรถไฟให้ดู หนึ่งรถจักรกับ2ตู้ สิ่งที่เห็นอยู่นี้ อันนี้น่าจะเป็นตัว หม้อลมเบรกนะฮะ น่าจะเป็นหม้อลมแบบสุญญากาศ ที่มีกลไกต่อมายังล้อนะฮะ ไปจนถึงแท่งห้ามล้อ แต่ตอนนี้อุปกรณ์น่าจะ ไม่ได้ประกอบอยู่แล้วนะฮะ และนี่ก็คือบริเวณโบกี้ล้อนะฮะ ยังเห็นแท่งห้ามล้อครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆ ส่วนมุมนี้จะมองเห็นบริเวณที่ใช้เทถ่านหินออกจากตัว กระบะบรรทุกข้างบนได้ชัดเจนนะฮะ นี่เลยถ่านหินจะไหลออกทางข้างล่างอย่างนี้นะฮะ นี่ก็คือเครื่องจักรเครื่องกลส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะเขานำเอามาอนุรักษ์ให้ดูนะครับ ว่าในอดีตที่ผ่านมามันนั้นได้ใช้เครื่องจักรเครื่องกลแบบไหนยังไงนะฮะ กว่าจะมาซึ่งไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะฮะ ยังมีอะไรให้น่าสนใจได้ติดตามรับชมอีก เยอะเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Subscribe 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 ครับ ขอบคุณครับ ตัวบุ้งกีตักสามารถเข้ามาใกล้ๆได้อย่างปลอดภัยนะครับ นี่ ดูสิฮะ โอ้โห เมื่อเทียบขนาดตัวกับลูกล้อเขาแล้วนี่ ล้อเขาก็ใหญ่ใช้เล่นนะฮะ